สารไป
ต้อนรับตรุษจีน
เดี๋ยวด้วยตรุษจีนอีกรอบแดง
วันที่เท่าไหร่เหรอตรุษจีน
17
ประมาณกลางๆเดือนอุ้ยอะไรอ่ะสวย
17 อ๋ออุ้ย
เหลืออีกหนึ่งเลข
สวย
สวยไหม
สุดท้าย
หนึ่งเลขสุดท้ายออกไปแล้วมีเลข69
26
26
46
46
85
85ออกไปแล้วเหลืออีกหนึ่งเลขสุดท้ายมาลูกค้าขาหนึ่งเลขสุดท้ายมาเลย
เขาตั้งได้เยอะมาก
ฮะ
เขาตั้งแล้วลูกค้าชอบ
<laughs>
ไปกดเลยเหรอ
มาเลยนะคะมาเลย
ตอนนี้ยังได้อยู่ใช่ไหม
โอเค
ยังได้อีกหนึ่งเลขสุดท้าย
ยังได้อีกหนึ่งเลขมาเร็วคุณแม่ก่อนจะไปดูของสวยๆงามๆกันนะ
อุ้ย สวยอ่ะ
ก่อนจะไปดูของสวยๆงามๆกันสวัสดีพี่ๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
มีเลขอะไรไปแล้วมั่งน้องพีน้องเซน
26
26ไปแล้ว
46ไป
46ไปแล้ว
69
69ก็ไปแล้วคุณแม่
85
85ไปแล้วเหลืออีกหนึ่งเลข
ไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
เอาใบเลยนะ
ไปแล้วค่ะเรียบร้อย
ไปแล้ว
ค่ะอ่ะ
ได้เรียบร
โอเค้
อยยินดีกับพี่ๆที่ได้ส่วนลด100
นะ
บาทแม่เก็บไว้ได้นะ
ค่ะ
ระหว่างนี้เดี๋ยวมีแจกให้อีกเรื่อยๆรวมส่วนลดไปใช้ทีเดียวก็ได้แต่ว่าต้องไม่เกินวันที่5
ค่ะ
กุมภาพันธ์สวัสดีพี่ๆนะคะใครเข้ามาแล้วกดแชร์เลยคุณแม่
สวัสดีค่ะ มาเลยมาเลย
พร้อมไหม เปิดงานแรกน้องพลอยขอปล่อยสเวตเตอร์ไหมพรมก่อนพี่ๆอาจจะคิดว่าหูยไหมพรมมาอีกแล้วพี่ขาตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมเป็นตัวที่พี่ๆหลายๆคนน่ะรอให้เอาของมาเติม
ดู สวยมาก
สเวตเตอร์ไหมพรมป้ายบู พี่ขาลายการ์ตูน ลวดลายสีสันไซส์ดีมาก059เดี๋ยวเปิดให้เลยค่ะพี่อังคณาเดี๋ยวเปิดให้ในไลน์นี้เลย
แอมาก
นะคะ น่ารักมากพี่ขาป้ายบูน้องพลอยการันตีเลยเปิดเองขายเองด้วยไม่ได้เป็นแต่ขายกระสอบนะแม่ขายเดี่ยวหนูก็ขาย
อ่า
ลูกค้าอกใหญ่ไซส์ใหญ่เยอะมาก
ไปใหญ่
แล้วผ้าไหมพรมตัวเนี้ย
นี่ ไซส์
ของป้ายบูนะใครเอาไปตีฟูสวยหมดเลย
ใช้แล้ว
เป็นเบอร์ที่ผ้าคันน้อยคุณพี่ผ้าคันน้อยตัวเล็กจิ๋วน้อยมาก เบอร์พรีเมียมค่ะพี่เปิดขายเบอร์เนี้ยหนูรับรองว่าพี่ไม่ขาดทุนเนี่ยแม่
ลาย
ดูดิน้องแมว
ดู สวยไหม ราคาล็อตนี้ไม่ใช่หลัก 3,000 up ด้วย
ใช่ค่
ปกติตัวนี้
ราคา
ะ
พรีเมียม
ดี
3,900 เต็มที่ rate ส่งอะไรส่งไม่เกิน 3,600 ไม่ต่ำกว่า 3,600 ล็อตช่วงปลายปีเอามาทำให้พี่ๆขวัญใจคนที่รอเหลือ 3,200 ว่าถูกแล้วนะ
ค่ะ
ใช่จ้า
ล็อตนี้พิเศษให้เลยสำหรับคนที่ยังได้ขายอยู่นะแม่
เท่าไหร่เท่าไหร่
หนูถือว่าราคานี้นะพี่ๆได้กำไรเพิ่มแน่นอน วันนี้จัดไป40 กิโล 2,990 บาทคุณพี่
ราคาดีมาก
2,990 ได้เนี่ยก้อนละ40 กิโลก็ตกประมาณ
อุ๊ยสวยอ่ะ
อยู่มากี่ตัววะ
50ไหม
7
50 60 70เหรอ
70แม่70ประมาณ70 80ตัวได้นะคุณพี่นะคะเนื้อดีด้วยไม่ใช่เนื้อหนาด้วยนะปกติมันจะมีบางป้ายที่มันหลุดเป็นงานซับในหนาๆนะคุณพี่นะขายยากเบอร์เนี้ยเนื้อกำลังขายเนื้อประมาณแบบพลอยใส่อันนี้ก็รีวิวป้ายบูเลยนะคุณแม่นะ เสียงแอดพิงขึ้นจมูกพี่ปารู้ด้วยใครจะแตกกันคุณแม่ค่ะ
<laughs> จะไม่สบาย
สวัสดีพี่ๆนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาตอนนี้กำลังรีวิวสเวตเตอร์ไหมพรมตัวเกรด A เลยคุณพี่
สเวตเตอร์ไหมพรม
อุ้ย
เกรด A เลยโอ้
สีแดง เมื่อกี้สีฟ้า
คุณแม่การ์ตูนอะไม่ใช่งานการ์ตูนล้วนแต่หนูบอกเลยเบอร์เนี้ยฉ่ำ
สีสันลวดลายคือออกเพียบนะคะ
ดูดิความสะอาดเกรดผ้า ไม่ติดคันผ้าดีสวย
อุ้ยน้องเป็ดน้องเป็ดนี่
ไซส์สวยด้วยพี่ไซส์สวยด้วย
สวยมากลูกค้าป้ายนี้นะแนะนำเลยใครที่แบบเล็งไว้
แม่ น้องพลอยอะไลฟ์เองก็อาจจะยังไม่ใช่ร้านใหญ่ใช่ไหมอันนี้เล่าให้ฟังไม่ใช่ร้านใหญ่นะแต่หนูขายอะแม่นะ
แต่เดือนนี้มีโปร
2 กระสอบหนูขาย2 วันหมด
2,990
แรงมาก
แม่เบอร์บูนี่แหละคือการันตีเลยนะของป้ายบูอะ
กำลังเปิดในไลฟ์สด
งานลวดลายแบบเนี้ยหนูขาย2 วันหมดแม่คืนทุนตั้งแต่แบบไลฟ์แรกอะลูกค้าดูดิเห็นไหมน้องพลอยเทียบไซส์ให้ดูเลยนะ
ลูกค้าชอบรหัส CF เซนตัวนี้รหัส CF กระสอบใหม่อะไร
ส่วนใหญ่พี่ๆถ้าขายแนวสเวตเตอร์
บอใบไม้12
แน่นอนอยู่แล้วอยากได้งานอกใหญ่
กระสอบใหม่
อก50 up
เออ
บางคนมาถามหาถึงอก 60เลยนะพี่สามารถใส่ได้ถึงไซส์
อุ้ยลายสื่อ
2X 3X อะค่ะเบอร์เนี้ยลุ้นไซส์ใหญ่ได้เยอะลูกค้าจ๋า
อุ้ย
การ์ตูนมาอีกแล
สวยม้าก
ว
ดูดิ
งาน 3D อย่างเงี้ยขึ้น105เลยนะ 103 105 คุณพี่ต่อตัวกำไร
งานโคตรสวย
วิตัวนี้สวยจัง
ต้นทุนน่ะ เบอร์เนี้ย
เนี่ยตัวสวยๆอ่ะ
น้องตีกลมๆให้ต้นทุนประมาณ50พี่ขึ้น100พี่ได้กำไร แต่ถ้า step เนี้ยนะ บางตัวงาน 3D นี่เห็นไหมเนี่ยงานการ์ตูนอย่างเงี้ย
โอ้
120 103 105พี่ขายสบายๆเลยนะคะเดี๋ยวลูกรีวิว 2,990 หนูแถมส่งฟรีให้ด้วยเลยคุณพี่
อุ้ยคุ้มมาก
แถมส่งฟรีให้ด้วยเลย
สวยมากลูกค้า
เห็นงานพร้อมแม่ๆเลยนะ <laughs> เห็นงานพร้อมแม่ๆเลยนะเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวถ้าอยู่กันเยอะเดี๋ยวเอาให้ดูอีกเดี๋ยวเอาให้ดูอีกตอนนี้เลท10 ลูกมีทักเข้ามาถามแล้วเรียบร้อยงาน 3D อย่างนี้ใครดีนะอะไรแดงๆนี่เตรียมรอขายตรุษจีนได้อีกรอบนะลูกค้า นะคะสีแดงๆรอขายตรุษจีนได้อีกรอบนะคุณแม่อ๋อ นะคะสเวตเตอร์ไหมพรม ป้าย BLUE-L72 2,990 บาทกระสอบรีวิวรหัสอะไรจ๊ะน้องเซน
A71 ค่ะ
ลูกรีวิว
ใช่
ลูกรีวิวพิมพ์ A71 ได้เลยลูกค้าจ๋าว้ายสวย
ว้า ว สวยมาก
เนี่ยอย่างเงี้ยลายแปลก
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ลายที่แบบ อย่างนี้เลย เนี่ยสวยโคคาโคล่าคลาสสิกแม่แล้วดูดิคอแน่นเห็นปะไหมพรมแน่นมากใครจะเอาไปตีฟูก็ตีได้แต่ถ้าใครไม่อยากเก็บขุยผ้าเพิ่มอ่ะแม่รีด
มอส ตะกร้านี้อย่าเพิ่งเก็บเดี๋ยวพี่เรียนถ่ายคลิปสั้นเอง
ไอ้น้ำเลยนะ รีดไอ้น้ำเลยอุ้ยพิงเอลโม 3D รหัส CF ก้อนรีวิวนี่ใครขายแนวนี้อยู่อยากได้
อย่าเพิ่งเย็บได้เดี๋ยวพี่จะคัดเพิ่ม
ลูกรีวิว A71 ค่ะคุณพี่
เก็บเลย
อุ้ยคู่กันคู่กันแป๊บนึง
รหัส CF ลูกรีวิว A71 ค่ะสีดีมาก
สวยอ่ะ
2,990 อุ้ยอันนี้มีความแบบวินเทจนะ มีความวินเทจเอาแม่ดูดิอกใหญ่มาก
ลาย
คิตตี้น่ารัก
นี่น่ารัก
อุ้ย
ฮัลโหลคิตตี้
ลวดลายฉ่ำประมาณนี้เลยคุณพี่ขาวันนี้มาลงใหม่ๆใครอยากจัด10ลูก20ลูกขายได้ ตอนนี้รันยาวๆเลยนะถ้าอากาศหนาวๆเผื่อใครแบบไปเมืองนอกนี่ยังขายได้อยู่สายไลฟ์สดเนี่ยสบายแน่นอนสายไลฟ์สดอยากได้งานเกรดดีๆคุณพี่เอาไปได้เลย
พิงเอาลงหน่อยพิงเอาลงหน่อย
2,990 บาทคุณพี่ขา
เออ
2,990 เมื่อกี้มีคนลองงาน999 บาทด้วยอ่ะ999 นี่ยังแอบปล่อยได้ไหมคุณแม่
ได้เลยค่ะ
999 นี่ยังแอบปล่อยได้ไหมแอดพิงขา ดูตัวนี้นะ น่ารักมากอุ้ยป๊อปอุ้ยนี่
น่ารักมาก คู่กันเลย
แม่ลูกเดียวออกฉ่ำขนาดนี้เลยนะ
น่ารักมาก อันนี้หัวทั้งลูก
ลูก
บอสเอาลงหน่อย
แทบจะหัวทั้งลูกเลย แทบจะหัวผ้าทั้งลูกเลยคุณแม่เป็นไปได้ไงเนี่ยราคาไม่ถึง 3,000 ทอนให้10 บาท <laughs> 3 ใบเทาแล้วทอนให้10 บาทใส่เดียวเดี๋ยวไปให้เลยคุณพี่จ๋าใครจะเอาลูกรีวิวลูกนี้นะฉ่ำมากไม่ต้องไปเสียวสันหลังเปิดเองกลัวไม่ได้ฉ่ำถ้ารีวิวเอารีวิวหรือถ้าใส่มั่น